โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้เองเนี่ย เราจะมาคุยกันเรื่องของ แล้วเราทำการเทรด Forex ได้ยังไงอะนะ คือจริงๆเราเข้าไปเทรดเลยเนี่ย มันก็ มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปเทรดเองได้ถ้าเราไม่ใช่ ในแบงก์หรือว่าไม่ได้มีเงินทุนแบบ มากๆอะไรประมาณนั้น ผมจะข้ามตรงนั้นไปเลยละกัน เอาง่ายๆ เราต้องเทรดผ่านโบรกเกอร์นะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าแล้วโบรกเกอร์มันมีหน้าที่ทำอะไร โบรกเกอร์นะฮะ เป็นบริษัทที่ให้บริการการเทรด Forex นะ เขาจะดูแลเรานะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ การฝากการถอนให้ บริการค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เอาง่ายๆก็กึ่งๆ ก็คือเขาก็เป็นนายหน้านะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่างเรากับตลาด Forex นะฮะ ซึ่งเขาก็จะเป็นคนกลางในการดูแลสิ่งต่างๆ อำนวยความสะดวกให้กับคุณ เขาก็จะดูแลในเรื่องของตั้งแต่การเปิดบัญชีจนกระทั่งสิ้นสุดของการ ชำระ ค่าธรรมเนียม ซื้อทรัพย์สินหรือว่าซื้อมูลค่าเงินตรงนั้นนะครับ แล้วก็ จนกระทั่งคุณถอนเงินออก นะโบรกเกอร์จะเป็นคนที่จะดูแลคุณทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เองเนี่ยมันก็แต่ละโบรกเกอร์มันเกิดขึ้นเนี่ยเยอะมากๆในปัจจุบันนะครับ มันมีทั้งโบรกที่แบบ โอ้โหตอนนี้โปรโมชั่นต่างๆมาที่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยบางโบรกนี่ให้ตังฟรีไปเลยนะครับ ให้เงินฟรีให้คุณไปเทรดเลยเขาก็จะมีเงื่อนไขสไตล์เขานะ มีโปรโมชั่นมีอะไรนะครับ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปเทรดเยอะๆนะฮะซึ่งแต่ละโบรกมีข้อดีข้อเสียครับ แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับโบรกเกอร์ ความหมายของโบรกเกอร์นั่นคือคนที่ ดูแลเงินให้กับเรา เป็นตัวกลาง เพราะว่าในขณะที่เราโอนเงินเนี่ย เข้าไปในพอร์ตหรือเข้าไปให้โบรกเกอร์นั้นนะเราเป็นคนที่จ่ายเงินออกไปแล้วนะฮะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ นั่นหมายความว่า คุณ จะได้เงินกลับหรือไม่ได้เงินกลับมันอยู่ที่คุณกับโบรกเกอร์แล้วกับการเทรดของคุณละ เพราะฉะนั้น คุณต้องเลือกดีๆนะฮะว่า โบรกเกอร์ตัวไหนที่ ของใครนะฮะหรือว่า เจ้าไหนเนี่ยที่ มั่นคงนะครับเชื่อถือได้นะแล้วก็เอาง่ายๆคือ โอนไปแล้ว มันถอนออกได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญคุณต้องพิจารณาดีๆนะครับก็เรื่องนี้ก็ <coughs> ไม่มีความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้มาหลายโบรกเหมือนกัน แล้วก็มันก็มีโบรกที่ชอบส่วนตัวอยู่นะครับ ในเรื่องของความสะดวกสบายการ support นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครอยากทราบนะครับว่าใช้โบรกไหนอะไรยังไงก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ แต่ว่าโบรกเกอร์นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกเอาตามท้องตลาดได้เลยนะครับ แล้วคุณก็ลองอ่านบทวิจัยและบทวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามีหลาย ๆ เจ้าเขาก็วิเคราะห์ไปให้แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยนอกจากโบรกเกอร์แล้วมีอะไรอีกนะครับที่จะทำให้คุณเทรดได้นะครับ ก็จะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ในตลาดตอนนี้จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็ บางคนเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกฝั่ง MT นะฮะก็เป็น MetaTrader MetaTrader ก็จะมีอยู่เวอร์ชันที่ฮิตๆกันหลักๆ ก็จะมี MetaTrader 4 กับ MetaTrader 5 นะครับ MT4 กับ MT5 นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าย MT นะครับ ก็เป็นตัวที่ เขาก็จะเขียนโปรแกรมมาเชื่อมโยงให้สามารถที่เราทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้นะฮะมีการซื้อการขายที่ไหนก็ได้ ผ่านทางแค่มือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถที่จะซื้อขาย แลกเปลี่ยนเงินตราได้อย่างง่ายดายละนะครับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับที่เพิ่งมานะหลังจาก MT4 เนี่ยมีการพัฒนาอัลกอริทึมนะกระบวนการในเรื่องของเครื่องมือ tool ต่างๆ ในการช่วยให้ผู้เทรดเนี่ยสามารถทำกำไรได้ง่ายขึ้น เทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ เข้าใจด้วยมีการ มีปุ่มสีสันที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ friendly นะฮะกับ user มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ cTrader นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่2ค่ายหลักๆ คุณสามารถที่จะพิมพ์นะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตามโบรกเกอร์ต่างๆ ที่คุณไปสมัครเขาจะมีในช่องของ Tool นะครับ คุณก็ไปสามารถที่จะดาวน์โหลดเครื่องมือหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่าเป็น PC Windows Phone นะฮะ ก็มีนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกดาวน์โหลดได้เลย นะครับ ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ คลิปด้านล่างคลิปนะครับ หรือไม่ก็ Line หรือ Facebook นะครับ หรือว่า Inbox มาสอบถามส่วนตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ เลือกใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ฟรีสไตล์เลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับว่า ใช้ตัวไหนอยู่ยังไงช่วงนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวแอดมาคุยกันสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ